สวัสดี วันนี้ครับเราอยู่ในโครงการเสริมสร้างความเข้าใจครับ วันนี้พาน้องๆในพื้นที่ สี่จังหวัดนะครับ สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสมาทำกิจกรรมภายในวันนี้ครับ ภาพกิจกรรมจะเป็นอย่างนั้น เราไปดูกัน ตาคุ้นมากเลย เราคนดังใช่ไหมเนี่ย
ไม่ดังครับไม่ดัง
เหมือนกับว่าเราอยู่บนผืนแผ่นดินนะครับที่สวยงามที่สุดของโลก
อย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขประธานในพิธี ชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เสริมสร้างความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม